โอมาโอมาลงมาเร็วๆ มายืดเส้นยืดสายหน่อยเร็ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ปูพาทุกคนมา Camping กันนะคะ ยังไงก็ enjoy ไปกับปูนะคะ ตอนนี้ปูอยู่ที่เมือง Pirna นะคะ Germany นะคะ แต่ว่าเป็นตะเข็บชายแดน อยู่ติดกับประเทศเช็กนะคะ ตอนนี้ก็ต้องไปติดต่อ ที่กางเต็นท์ก่อน พอมาพร้อมกับฝนต้องรีบติดต่อแล้วก็เดี๋ยวรีบไปกางเต็นท์กันค่ะ เพื่อนๆดูดอกอันนี้สวยมากเลยข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะ โอ้ยร่วง ทำดอกไม้เขาร่วงดูดิ ข้างในเป็นอย่างนี้นะ ฮะ ดูดิ สวย ก็จะเป็นลาน Camping นะคะ คนโอ้ย คนยังไม่ค่อยเยอะนะ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ ที่ปูถ่ายทำอยู่ตอนนี้คือเป็นวันพฤหัสนะคะ คนมันก็เลยยังไม่เยอะ ต้องรอดูวันเสาร์อาทิตย์อีกทีหนึ่ง ปูจะพาชมห้องน้ำ Camping นะ คือสะอาดมากๆ เขามีการเว้นระยะห่างของอ่างล้างมือด้วยนะคะ ห้องน้ำห้องเนิ้มอะไรนี่คือสะอาดมากๆเลยอ่ะ เขาทำไว้โคตรดีเลย ห้องอาบน้ำ ฮัลโหล ต้องมีกุญแจด้วยนะคะ เข้ามา ในห้องน้ำอ่ะ นี่ก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะ โคตรสะอาดเลยอ่ะ คือเขาดูแลดีมากๆเลย นี่จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ และนี่ก็เป็นโรงแรม5ดาวนะคะ ที่พักของเราคืนนี้ ฝั่งนั้นยังไม่ได้เตรียมที่นอนยังไม่ได้ทำที่นอนเลยค่ะ เป่าลมไว้เฉยๆ นี่ค่ะโรงแรม5ดาวของเราคืนนี้จ้ะ ทำกับข้าวกันนะคะ มะม่วงโคตรอร่อยเลยเนี่ยมะม่วงอ่ะ
มาได้ละ อย่า
อันนี้ โอ้ยกลิ่นกระเทียมหอมๆนี่เพื่อนๆการกินแบบบ้านๆอย่างเงี้ยมันอร่อยที่สุดนะ
อ๋อ ใช่
กินแบบป่าๆบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละของชอบเลย ทำอะไรก็อร่อยกินอะไรก็อร่อย
แล้วก็แซ่บเลย กิน กินมะม่วงเปล่าๆยังอร่อยเลย
เออกินมะม่วงเปล่าๆอร่อยเลยเนี่ย เอ้าพี่มันกินหมดแล้วว่ะ ที่หั่น
ยังอะไรวะ
ไม่ใช่ที่หั่นไว้เนี่ย
เออยังไม่พอหรอกเนี่ยเดี๋ยวจะมีอีก
เอามาเอาผักหนูมา
นะคะนี่ก่อนนะที่กินแข็ง
ใส่เลยนะ
อันนี้อ่ะอันนี้เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว
มีอะไรก็ใส่ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีไข่ก็ไม่ต้องใส่ค่ะเอาแค่ผักนี่แหละพัวๆเลย ผักพัว <laughs> ไม่มีเนื้อนะคะ มังสวิรัติ <laughs> ไม่ใช่อะไร แวะไปซื้อกับข้าวอยู่แต่ว่าเอ้ยไข่เดี๋ยวค่อยไปซื้อข้างหน้า พอข้างหน้ายังไงล่ะ
ลืม
ไม่ได้ลืมหรอกไม่ได้แวะ <laughs> ไม่ได้แวะอีกเลย เดี๋ยวหลังกินข้าวเสร็จเดี๋ยวค่อยออกไปซื้อกัน เดินเล่นในเมืองดีกว่า เห็นหนูไหมพี่ฮอนน่ะ
โอ้โหเต็มเลยจ้า เอาเต็มเลยจ้าไม่ต้องกลัวจ้าเต็มเลยจ้า
เต็มเลยเหรอ กลัวไม่เห็น
เต็มจอเลยจ้า
กลัวเขาไม่เห็น
เต็มจอเลยค่ะ ไม่เห็นแม่ครัวได้ไง
นั่นเจียขาดแม่ครัวคนนี้ไม่ได้นะคะ
ใช่แล้วไม่เห็นแม่ครัวก็ไม่อร่อย
เอ้ย
รู้เลยอาหารอร่อยก็แม่ครัวคนนี้
เอ้า
เอา
อีนี่หลุด
อะไรคะ
ดึงดึงเนี่ย
จ้าเห็ดนะจ้าอย่าลืมจ้า
อย่าลืมจ้า ของชอบค่ะ
เห็นไหมทำเสร็จก็เสร็จนะเตรียมงานเรียบร้อย
พี่ฮอนเอาหม้อมาใส่น้ำหน่อยใส่น้ำหนูจะอุ่นข้าวสักหน่อยนึง
โอเค
โอ้โหสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆมะละกอค่ะมะละกอค่ะ
หม้อปิกนิกขาดไม่ได้ก็คือ35 ปีหม้อนี้
อุ้ย35 ปีแล้วจ้ะ จนจะผุแล้วค่ะ
หม้อ ปีนี้จริงๆท่าน
อุ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็นอู้
ช้าช้าช้า ต้องรีบ
ชิมค่ะ เลิศค่ะ
แซ่บ
เสียบเสียบเสียบ ดูความเก่าของหม้อดิ
ความขังความขังอย่าเรียกว่าเก่า
ดูดิ ความขังความขังผิดผิดขังมันของขังของขังดูดิ
ความขังมันดี
ตั้งแต่ที่ไทยนะอันเนี้ยเซตเนี้ยปูยกมาจากไทยนะจะบอกให้
ความขังมันเนี่ย
หอบขึ้นเครื่องบินมาสมัยแต่ก่อนปูชอบกางเต็นท์อยู่แล้วไงปูก็ไปกางเต็นท์ปิกนิกอะไรไม่ใช่ปิกนิก ไป Camping อ่ะ ไปกางเต็นท์ตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยเซตหม้อเนี้ยปูก็มีตั้งแต่ที่ไทยละ แล้วพอมาที่นี่ปูก็หิ้วตามมาที่นี่อีก ใส่เห็ดด้วย อร่อยอร่อยอร่อย
Camping ที่นี่มันสะดวกสบายกว่าบ้านเรา
อะไร
Camping อย่างนี้นะ มีทุกอย่างให้ครบ
แต่ที่นี่มันสะดวกสบายกว่าบ้านเราเยอะสมัยแต่ก่อนนะ ปูต้องแบกของเองอ่ะ
เออ
20 กิโลอย่างเงี้ยกระเป๋าเป้ใบหนึ่งพี่ของอยู่ในนั้นหมดอ่ะ
อ่ะ
บางที่มันไม่มีลูกหาบไง
อืม
เราต้องหาบเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ข้าวเหนียวเรา
ตับย่างเอ้ยไม่ใช่ตับทอดตับทอด ไม่ต้องใส่ถูถ้วยเนาะเปลือง
จะใส่ให้เนี่ย
ไม่ต้องขี้เกียจล้าง ข้าวเหนียวนะคะ
โอ้ยนุ่มๆข้าวเหนียวนุ่มเลย
มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกัน
โอ้ยกระตุกข้าวเหนียวพัน
มาค่ะพี่พึ่งพี่พึ่งนี่ชยาดา Channel นะคะแล้วก็น้องเจี๊ยบ เจี๊ยบจ้าบายเยอรมัน แล้วก็ไอ้สุนี่เป็นซูซี่โพลารี่ น้องต้อมน้องต้อมนี่ซิริอินยูเคนะคะมาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ น้ำพริกปลาทูแซ่บมาก ผัดผักร้อนๆตับย่างเมื่อเช้า น้ำพริกปลาทูนะคะจะหมดละแล้วก็มีผัดผักเมื่อกี้ตับ แห้งๆ <laughs> ข้าวเหนียว ผักสด แซ่บค่ะแซ่บค่ะเพื่อน มะม่วงน่ากินมากๆอร่อย confirm โดย พี่ฮอน แทะจนเม็ดจะไม่เหลือละ
เม็ดก็ปลูกไม่ขึ้นละ เม็ดก็ปลูกไม่ขึ้น
<laughs> ปลูกไม่ขึ้นละโดนแทะหมดละ
ไม่ได้หมดละไม่เหลือละ
กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นในเมือง Pirna นะคะ ฝนมันตกแล้ว เดี๋ยวนี้ไปดูที่จอดรถ อันนี้เป็นถนนในใจกลางเมืองนะ ดูสิ รถก็มีผ่านบ้างแต่นิดๆหน่อยๆไม่เยอะนะ คนเงียบ คนบอกว่าเหมือนเมืองร้างเลย <laughs> คนมันน้อยอ่ะ
ตามไปเลยเดินตามไปเลย
เรื่องเมืองเขาเก่ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูโบสถ์ดิ โอ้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 แต่รถมารถมารถมา <laughs> ดูโบสถ์ดูโบสถ์ นี่ โบสถ์เก่ามากเลย เป็นน้ำพุแล้วเขาแกะสลักเป็นเหมือนคนอยู่ในโบสถ์อ่ะ มีบาทหลวง มีเครื่องดนตรี มีคนเป่าดนตรีที่แบบว่าเหมือนกำลังอยู่ในโบสถ์อะนะพี่เนาะ ดูความเก่าของโบสถ์นะคะเพื่อนๆ โอ้ย ดูดิ เอ้ย เนี่ย คนนั้นเข้าไปละ เข้าไปในโบสถ์ละ เดี๋ยวเข้าไปในโบสถ์กันนะคะ ตอนนี้ปูออกมาจากโบสถ์แล้วนะคะ แต่ว่าในโบสถ์อ่ะเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ ดูสิ มันเงียบจริงๆนะ
บรรยากาศมันเงียบด้วย
แบบจะเดินไปตรงไหนก็แบบไม่มีคนเลยอะถึงเราจะเดินไปตรงไหนนี้แบบเงียบหมดเลย จะคุยเสียงดังก็ไม่ได้เนี่ย <laughs> กลัวเขาแตกตื่น <laughs> มาดูต้นไม้ต้นไม้ใหญ่มาก <laughs> ดูดิ มันใหญ่มากเลย เฮ้ยแค่นี้ แค่นี้ ใหญ่มาก Moment วิกรส
อ่าฮะ
เงียบค่ะเงียบ ไม่มีคนเลยค่ะ เงียบค่ะ พี่ฮอนติดใจ <laughs> ข้องใจกับเมืองนี้มากว่าทำไมมันเงียบจัง
ยายบ่นตลอด
ยายบ่นตลอดทางเลย
เงียบจังเลย
ทำไมไม่มีคนว่า ไม่ชินไม่ชิน ปกติไปเที่ยวเมืองไหนนี่โห
ใช่ต้องเดินหลีกนะต้องเดินหลีกอะ
คนเต็ม
โอ้ย
หอมไหม
หอม
หอมมากเลยดกมาก
หอมมากโอ้
ไม่ทำไมดกอย่างนี้เนี่ย
เนอะดูดิ โอ้ยหอมมากเลยหอมชื่นใจ มาก สีขาวเลยโอ้
ดูดิ
ถ้าอยู่บ้านฉัน
ขาวบริสุทธิ์
ถ้าอยู่บ้านฉันไม่เหลือนะเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาถึง viewpoint นะคะ จุดชมวิวของเมือง Pirna นะ
Und das ist willkommen, das ist Elbe, das Sachsen.
วันนี้มันไม่ค่อยมีแดดนะคะ ถ้ามีแดดมันก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ แต่แบบนี้มันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน มันดูความขลังของ เมืองเก่านะ รัฐเนี้ยเขาเปิดก่อนบาเยิร์นที่ปูอยู่อีกนะ เขาเปิดมาได้เป็นเดือนแล้วนะ แต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเลยค่ะเพื่อนๆ เงียบมาก นักท่องเที่ยวแทบไม่มีเลย แต่ว่าก็อย่างว่าแหละอาจจะเป็นเพราะวันพฤหัสด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูช่วงวันเสาร์อีกทีนึง รถจะชนไหม รถมา วันเสาร์อะไม่แน่คนอาจจะเยอะ ตอนนี้เราก็จะกำลังจะกลับเต็นท์นะคะ แล้วก็ไปเดินเที่ยวทะเลสาบ กันต่อค่ะ เดี๋ยวตามปุ๊กไปเลยจ้า ราตรีนี้อีกยาวไกลจ้าอ้อแล้วตอนเย็นเดี๋ยวไปนั่งดื่มน้ำเก๊กฮวย โอ้ยบรรยากาศดี มันครึ้มๆนะ แต่ว่าบรรยากาศดีค่ะ อากาศเย็นๆไม่ร้อนไม่หนาวด้วยนะพี่ฮอนเนาะ ตอนแรกคิดว่ามันจะหนาวนะ แต่ว่ามันไม่หนาวเลย พี่ฮอนใส่รองเท้าอย่างนี้ได้นี่แสดงว่ามันไม่หนาวนะ คือปกตินางจะเป็นคนที่ขี้หนาวมากๆใส่ถุงเท้า3ชั้นด้วยล่ะเวลาจะนอนอ่ะ
เท้าด้วยนะ เท้าด้วย
อันนี้นี่
วันนี้มาพูดแสดงว่า
นี่บาฟูคือ ใส่รองเท้าแตะได้นี่แสดงว่าอากาศดีมากแล้วไม่หนาวเลย ตอนนี้เราก็มาถึงเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงปุ๊บจับกินเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าอิ่มค่ะ
มันเหงาปาก
นี่เป็นบรรยากาศ ริมทะเลสาบยามเย็นนะคะ นี่ ฝนไม่ตกนะ บรรยากาศค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ
Hier
น้ำใสนะคะเพื่อนๆ ได้เวลาแล้วค่ะเพื่อนๆเวลาดื่ม
<laughs> น้ำเก๊กฮวย
ปัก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 ดื่ม <laughs> น้ำเก๊กฮวย ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะ รัฐ
กลางเต็นท์นี่แหละ
Sachsen Sachsen ที่นี่รัฐ Sachsen ใช่ไหมคะนี้
Mhm.
เนี่ย Sachsen แก
Mhm.
ที่นี่รัฐ Sachsen นะคะ อยู่ใกล้ ประเทศเช็กนะ แค่ขับรถไปหน่อยเดียวก็จะเป็นเช็กนะคะ เดี๋ยววันเสาร์ไม่แน่นะ
มีหมาด้วย
อาจจะได้เข้าไปเที่ยวเช็กนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในตะเข็บชายแดนนะ เดี๋ยวเราลองมาชิมน้ำเก๊กฮวยของที่นี่กันค่ะ
Aber looks like, also mit dieser Karte,
อ่าฮะ
vielleicht kann man auch mit Boot fahren.
เอ๊ะก่อนนะ
Ich denke mal, da steht alles im Nahverkehr.
เฮ้ย มันมีกลิ่นข้าวนิดๆนะ มันจะเกือบคล้ายลีโอละ เกือบ
นั่นเหรอ
แต่ว่าอันเนี้ยแรงกว่า กลิ่นของลีโออ่ะ มันจะออกนุ่มๆ แต่ว่ามันจะหอมหอมเหมือนข้าวบาเล่ใช่ไหม อันเนี้ยมันจะมีกลิ่นข้าวบาเล่เหมือนกัน แต่ว่า
ไม่หวาน
ความแรงน่ะ ความ แรงของแอลกอฮอล์น่ะ รู้สึกว่านี่จะแรงกว่า
ใช่บ้านเราเขาบอกว่าโอริโอมันจะนุ่ม มันไม่แรงเขาบอกกินไงก็ไม่เมาฝรั่งอะนะ
แต่หอมนะ แต่กลืนลงไปนี่คือแบบ รู้เลยว่ามันเป็นแอลกอฮอล์มันขมอะ
เอออร่อยไหมล่ะ
แต่มันหอม แต่ว่ากลืนแล้วมันขมมันไม่ได้นุ่มไง
อือฮึ
คือมันไม่ได้รสชาติแบบนุ่มแบบ
นุ่มปากเลย
กลืนไปแล้วโอ้ยอร่อยอะไรเงี้ย
มันคือไปขมเลย
กลืนไปขม แต่หอม
Wir müssen uns dann morgen früh mal lesen.
เดี๋ยวไว้คลิปนี้ปูขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปนั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศจิบน้ำเก๊กฮวย แล้วก็ นั่งดูหนุ่มๆ เดินผ่านไปผ่านมา มีแต่คนเดินผ่านไปผ่านมาหน้าเต็นท์เนี่ยพาหมามาเดินเล่น หนุ่มๆทั้งนั้น
แบบยิ้มให้เลยไหมล่ะ
เออ เห็นไหม หนุ่มๆทัก หนุ่มๆทัก เฮ้ย เสน่ห์แรงนะเนี่ย
ฮัลโหล
เสน่ห์แรงนะเนี่ย หนุ่มทัก หนุ่มทัก
ยังมีไฟอยู่
เออ ยังมีไฟอยู่นะเนี่ย โอ้ยตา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 ย
เรียกยายยายยายก็ยังมีไฟอยู่จุดติดอยู่นะ
เอ้ ย โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ปูขอจบไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าอีกคลิปต่อไปนะคะ ปูจะแบ่งเป็นคลิปๆเนาะ เพราะว่าถ้าคลิปเดียวยาวเลยเนี่ยมันจะยาวมากๆเนาะ ก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าในคลิปถัดไปนะคะ EP 2 นะ ไงติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปดื่มเบียร์แล้วก็อีกสักแป๊บอาจจะไปอาบน้ำอาบท่า เตรียมเข้านอนกันแล้ว เพราะตอนนี้มันน่าจะ กี่ทุ่มแล้วพี่ฮอน3 ทุ่มแล้วมั้ย
ว่า
น่าจะราวๆประมาณ3 ทุ่มแล้วแหละ ก็เดี๋ยวขอดื่มเบียร์สักแป๊บหนึ่ง2 ขวด ไม่แป๊บหรอก2 ขวด <laughs> 2 ขวดหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ
สองขวดยาวๆ
2 ขวดยาวๆค่ะ2 ขวดยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเสร็จก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าเข้านอนค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ บ๊ายบาย